Welcome to Let's Start with Capture. Let's go. สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการ patch พวก fixture ที่เราลงในตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ ไปสู่บอร์ด control ของเรา ตัวอย่างวันนี้นะครับ เราจะใช้ของ ChamSys นะครับ Magic Q พี ซี นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ sync ใช้งานได้เลยไม่ยุ่งยากด้วยครับเมื่อเราลงโปรแกรม Magic Q พี ซี แล้วนะครับ แต่มันคลิกวิธีการ sync ก็คือจะ sync ผ่านระบบ ArcNet นะครับ ก็แค่ไปตั้ง Network ให้มันตรงกัน อ่า เมื่อได้แล้ว ให้กลับมาที่ Capture นะครับ กดคำว่า Universe นะครับ อ่าให้สังเกตด้านหลังนะครับ มันจะมีคำว่า Universe หนึ่ง ArcNet ถ้าขึ้น ArcNet อย่างนี้แสดงว่ามัน sync แล้วนะครับ ก็ให้ patch ตามรุ่นไฟที่เรา ทำในโปรเจกต์ไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง control ให้ดูนะครับ อ่า อ่า อยากใส่ global อ่าใส่ไป โฟกัส วิธีการทำก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็คือการ control ก็คือจะเป็นการผ่าน control ผ่าน ArcNet ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้ตัว control ดี เอ็ม เอ็กซ์ รุ่นไหนก็สามารถต่อใช้งานได้แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ChamSys เองหรือว่าเป็นบอร์ดอื่นๆนะครับ สามารถ control ได้แน่นอนนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเองเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆมีบอร์ดรุ่นไหนนะครับ การใช้งานเบื้องต้น Capture นะครับ ก็ มีอยู่ด้วยกันประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นแล้วก็คนที่เป็น professional แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้จริงๆ ตั้งแต่สเกลเล็กจนถึงระดับคอนเสิร์ตใหญ่ก็ใช้งานได้แน่นอนครับสำหรับผู้ที่สนใจโปรแกรม Capture นะครับ ติดต่อได้ทางช่องทางด้านล่างนะครับ คลิปถัดไปจะเป็นอะไรและติดตามรับชมตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ